จะมาสาธิตการจุดเตาน้ำมัน Coleman ห้าสามสาม นะครับ เริ่มต้นก็คือการต้องเปิดวาล์วน้ำมันนะครับ เพื่อเติมน้ำมันเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ปิดวาล์วเราจะมาปั๊มลมนะครับ ปั๊มก็คือคลายวาล์วเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมากดตรงนี้ครับ แล้วก็ปั๊มแค่พอตึงมือ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งครับ พอตึงมือพอ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ เรามาเปิดวาล์วตรงนี้ ก่อนเปิดวาล์วเราจุดไฟรอก่อนต้องเผา generator นะครับ ให้ร้อนนะครับ ใช้เวลาตรงนี้ประมาณไม่ไม่ถึงหนึ่งนาที เราก็จะได้ไฟที่เป็นออกสีฟ้านะครับ เป็น blue flame ก็สามารถที่จะใช้ทำอาหารต้มน้ำทำกับข้าวได้เลย ตอนนี้ generator ก็ร้อนแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟที่สะอาดเราสามารถปั๊มลมเพิ่มนะครับ เพื่อให้ทดแทนแรงดันที่หายไปตอนเราจุดนะครับ สามารถเร่งหรี่ได้ หรี่ได้เนียนไฟออกสมบูรณ์นะครับ จะเป็นสีฟ้าเราเลิกเลิกใช้แล้วนะครับ เราก็สามารถปิดแล้วก็รอเขาดับไปเอง โดยเราไม่ต้องไปทำอะไร